อะไรนะคะทอง แหม กลองเพลงยาว เพลงยาว ไอ้บ่าวรู้จักอีแต่งเพลงยาวจีบสาวนะ เราอย่าโยม ที่เมื่อกี้กับเรากับศิษย์มีครู เรามาจากสำนักฤาษี ใช่ค่ะพี่ทอง ยอมไม่ได้ค่ะ เออ เชื่อพี่นะ พี่เป็นพี่เลี้ยงเอง ไอ้พี่เลี้ยงเองนี่แหละ ไอ้ทองจำใจอุ้มไก่ไปตีไหนแพ้เพื่อนยก แม่เป็นพี่เลี้ยงให้กูชกมวย พอยกหนึ่งฮะว่างั้นเลย พี่เลี้ยงยกกู แม่รากออกหนมจีน มึงเป็นพี่เลี้ยงพรือ อย่าไปกลัว ก็เพลงยิงมายาวมา เราก็โต้ตอบไปเลยน้อง ค่ะ อันกำแพงทองพารามหาสวรรค์ สารพันโพไข่ล้วนไอสูร ถูกต้อง ใช่แล้ว แสนสมบัติสตรีบริบูรณ์ ย่อมเพิ่มพูนความสุขทุกเวลา เออ ไฉนต้องท่องเที่ยวแสวงคู่ น่าอดสูเสียเดชพระเชษฐา ซึ่งเสี่ยงทายหมายมาศสวาทมา มิเมตตาชีวันจะบรรลัย เห็นรำพันสรรเสริญก็เกินนัก ถึงจะรักก็ไม่รักจนตักใส ที่ข้อนั้นครั้นจะเชื่อก็เหลือใจ เขาว่าไว้หวานนักก็มักรา ถูกต้อง ถ้ารักนักมักหน่ายคล้ายอิเหนา ต้องจากเยาว์ยุพินจินตหรา แม้พระองค์ทรงเดชเจตนา จงตรึกตราครองความตามโบราณ โอ้โห ที่รัก เชื่อพี่เถอะ ไอ้ไรดิ เพลงยาว เพลงยาว ก็แต่งเพลงยาวจีบกันสมัยแต่แรก องค์ชายปล้ำครันกับอีกวัดเด็กกว่าป้าเลยแต่งเพลงยาว ถึงมันโพเราจีบย่าแต่แรกก็เขียนเพลงยาวปานนี้กันแหละ โพมึง เขียนพรือ โพก็เขียนว่าหยิบดินสอจอจุดในสมุดขาว พี่เขียนเองแต่งเองเป็นเพลงยาวมอบให้สาว งามชื่น ถึงแกเขียนติดอยู่ตรงนั้นเลย ไม่รู้ต่อพรือ ถึงกูไปพบกูต่อให้อันนั้น โพกับย่าได้กัน มึงต่อว่าพรือ โพแกเขียนตั้งหยิบดินสอจอจุดในสมุดขาว พี่เขียนเองแต่งเองเป็นเพลงยาวมอบให้สาวงามชื่น ถึงกูต่อว่าหนูเดินมาบนเลื่อย ย่าแกเสียวอยู่ได้โพอะ แหม หนูก็ได้ตายนะ หนูก็ได้ตาย เออ ได้โพ ได้โพ นี่ ไอ้แก้วกว่าเพิ่มติดแล้วกูปีใหม่นี้ ติดแล้วไม่ทันถึงปีออก ติดแมน ติดแมนแล้ว แต่ติดจะนายก็จะมั่งแต่ตกรานแล้วกูเห็น เฮ้ย ตด กูไม่บายโบงกูดีกว่าป้า มันเป็นอธิปไตยของโบง กูจะตดตรงไหน เพื่อ เชื่อพี่เถอะนะ พี่จะพาเธอเข้าวังและรับรองพี่จะกราบทูลเด็จพ่อเด็จแม่ จะเชื่อได้ยังไงนะคะ ผู้หญิงในโลกนี้มีตั้ง ไม่หรอก เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่พี่จะให้ความรักด้วย อย่าค่ะ นูปันปลือนูประนูก้าวงน้อยเลวนู แล้วนั่นพี่เลี้ยงมันปลือก็ยืนเลย อ๋อ อย่ามาจับมือกันตรงนี้ ไป ไปเถอะ ว้าว ยิกลงจากเวที มาทางนี้ มา มา โรดใจไหม มวยชกกันบนเวที พอได้ห้ามกรรมการนูกัดไปชกกันในป่ากล้วย มันกัดอู้กันแล้วนู โอ้ ปะนั้นจริง ดีๆ ไอ้ไร มาขว้างทางไหน ขว้างทางปืนเนี่ย มารู้ไหม รู้ปะนั้น ขว้างทางนั้น ขว้างทางตายนั้น นี่ทางนี้ทางไปเปลวเนอะ เดี๋ยว ตำเยี่ยม ตำเยี่ยม ดาว คิดว่าเก่งจังเร็วเลย เฮ้ย เก่งจังเร็วเลย นี่ ก็ใช่คลิปนี่ ฮะ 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 แม่งกูแทงสลายร่างเดี๋ยวว่างไป มึงรู้ไหมว่ากูผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตกู ในชีวิตกูผ่านอะไรมา รู้ไหมเลยอย่ารำละ กูเพื่อละรำเอง กูผ่านสงครามอินโดจีนสมัยก่อนนั่น อินโดจีนอยู่ 18 ปี สงครามเวียดนาม 52 ปี อยู่สงครามเกาหลี 14 ปี อันรอยเลือแล้วอัน เจ็ดแม่ตำเต้า กี่สิบปีแล้วก็กู ติดรางรอดชีวิตแล้ว กูวันนี้รอดชีวิตแล้วเดี๋ยว ติดรางแล้ว ติดรางแล้ว แลๆ กัน สวนปาล์ม 25 ไร่ มึงควักกู กูควักมึงกัน มึงช่วยแลกัน ไม่รู้ยังเบอร์ใด นี่ ยิง คือนั่งให้มันเครื่องนอนเดี๋ยวนะบ่าวนะ อย่าแขบนะ ไอ้ก็แลกัน ไอ้นู่นเจ้านาย นี่เราคือคนรับใช้ สูก็ทาส เราก็ทาสนายเหมือนกันนะ ก็อีรักก็อีชอบกันเรื่องของเจ้าเจ้านายนาย ไอ้เราคนขี้ข้านี่เนาะ นะ แขบไปหน่อย เรื่องตายก็ไม่อ่อนตาย ไอ้มันเล่นตำเยี่ยมว่ะดา กูไม่ใช่ว่านั้นเลย กูไม่เคยผ่านสงครามเลยนะ แต่กูยังของดีเหมือนกัน ถ้ากริชมึงแน่นอนจริง ถ้ากริชมึงดีจริง แทงเลยไอ้บ้า แทง แต่กูนอนให้แทงเลยมึงเนาะ แต่มึงแทงให้เร็วนะ เพราะของกูมันแบบว่านกงอกแงกอยู่เหมือนกันนั่น กูไม่รับประกันความรับผิดชอบนั่น มึงแทงให้เร็ว ถ้ามึงแทงไม่เร็วนะ ถูใส่เดี๋ยวกูบอกไอ้หนุ่ย มึงมาชักลูกเลือดให้ทีดิ โอ้ กว่าป้าจะมาเจ็ดงาน บอกมาพระนี่วิถูใส่กู แล้วจูโยดไรล่วงใหญ่ แล้วกับเราเบอร์ไม่ใจไกลกัน เจ้าเบอร์กันเลยเฮมลำหน้าพี่น้องเฮมเหยียดแม่ไร ฮะ แทงไงบ่าว แทง ไม่แทงกูยิงนะตัว กูกล้ามาขี้ซับแล้ว กูไม่รู้ กูไม่เคยรู้เรื่องนั้น ยิง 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 อย่างอันบอกมาประนี้ ไอ้แก้วเนี่ย นี่มึงอีแทงกูกันเลย ฮะ เละที่แทงกับอะไร นี่ผิด ชูขึ้น ชูขึ้นเลยที่ ชูเลย จูเลยที่ จูเลยที่ สุดมือเลยครับ แต่ถ้าไม่แทง แทงด้านในมือ กวัดอีตายแล้ว แบบว่าในวัดน่าเกลียด น่าเกลียดเลย มึงเชื่อกู มึงแทงกันเร็วนะ ถ้าแทงไม่เร็วนะ ก็กูบอกว่าย่อจ้อยิงฉุด คือยิงเป็นชุดนั่น อย่าเอาลง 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 ชูไว้อันแหละ โดนนัก โดนนัก อย่าเอาลง ก็อนุญาตไปปัสสาวะครับ จอย จะพุงเยี่ยว ไปเยี่ยวครับ ไป แต่อย่าเอากริชลงนะ มึงเอากริชลงต่อเดียวกูยิงไปแต่เนี้ย ครับ แก้ว ไม่ปัดเรื่องกับจูรารามา รูดซิปไปที่ อะไรรูดเอาเอง แล้วกูมือเดียว แล้วมึงยังสองมือเหมือนกู แล้วกูจูกริชอยู่นี่ แล้วจูอยู่ใจก็ตั้งกริชไว้ก่อนแล้วรูดซิป อ๋อ อย่าตั้งนะ ก็มายิงจริง แม่มเยี่ยวตั้งกางเกงแล้ว แทงมันไปแล้ว ฮะ มันไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ นั้นตายนู่แทงอะ แทงก็ตายไอ้กูกันนี่ มึงกินเล่กว่าป้ายอดก เว้นแล้วกริชนั้นถ้ามันแทงก็ตายแล้วกู คือเนี่ยอยู่กับใจนี่ แล้วปืนรุ่นไหนกว่ามึงชักโรคเลือนกว่าป้าดินปืนเหม็นติดมือเลย รุ่นไหนบอกนี่ ได้ชักโรคเรื้อนปืน ได้ชักวันนี้ ตาย ไอ้บ่าวนี่ตาย ตายกับกูเฉยๆ แม่มยังกี่บาทกูเอาไว้จัดตัวเฉยๆ ไป มา มาเลย มา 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 งอใจเจ้าชู้บอกว่าหนูไม่ชอบ อยากจะทดสอบวิชาตะกลาน ทำไมจะฆ่าองค์ชายไว้พลัน นงคราญเอ๋ยคำทำสัญญา เอาอย่างนี้ดีไหมคะองค์ชาย เอายังไงอะ ในเมื่อองค์ชายบอกว่าองค์ชายรักฉันจริง ฉันไม่ปฏิเสธค่ะ แต่ว่าก่อนที่ฉันจะรักใครนะ ฉันจะมั่นใจว่าผู้ชายคนนั้นน่ะจะเป็นผู้นำฉันได้ไหมในชีวิต หมายความว่ามาลองฝีมือกันสักหน่อย องค์ชายก็มีอาวุธ ฉันก็มีอาวุธ ใครมันจะแน่กว่ากัน โอ้โห สงสัยเธอจะชอบแบบรุนแรงประเภทซาดิส แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆ จะเอาอะไรมาชนะเราได้ ตกลง แต่เธอต้องการเช่นนั้น แต่เอากันแค่พอรู้แพ้รู้ชนะ อย่าให้ถึงตายนะ ไม่แน่ค่ะ เอาสิก็ได้ งอขึ้นว่าชื่อชายเจ้าชู้หนูไม่ชอบ จะทดสอบวิชาตะกราน ไม่จะฆ่าองค์ชายไหวพลัน นงครันรับคำนี้มาทำสัญญา ถ้าพ่ายแพ้ยอมเป็นเมียเสียสละ ถ้าชนะแล้วศรีนรินทร์ พี่ต้องสิ้นสังขาร กระทืบเท้าดังโครมโถมนภา รับคำสาวเจ้าฟ้าเข้าราวี เอาสิ ค่ะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ ค่ะ ไม่แน่ค่ะ ฉันไม่มีเคยปราณีใครอะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ อยากจะได้ซาดิสก็เอาดิ นี่ นี่ ฮะ ทั้งสองต่างก็มีฝีไม้ลายมือ ไม่มีใครยอมใคร ทิพคีเธอก็ศิษย์มีครู ศรีนรินทร์ก็เป็นศิษย์ฤาษีนกคิดที่มีไสยเวทไสยศาสตร์ เป็นสงครามที่ยืดเยื้อซะแล้ว งอแล้วยามนั้น เวชยันต์ในวันในวา งอยามนั้นเวชยันต์ในวันในวัด ทิพาอาสน์เทวฤทธีสถิตสถาน ทิพาอาสน์เคยอ่อนมาแต่ก่อนแต่กาล เกิดบันดาลแข็งกระด้างกระถางกระเทือน หรือเกิดเหตุเภทภัยขึ้นในโลก วิมานโยก อมรินทร์จะมิ่นจะเหมือน ต้องเปิดช่องมองแลก็อย่าแช่อย่าเชือน ตามบ้านเรือนผู้คน หรือในดงดอย หรือมหาอำนาจมายิงขีปนาวุธสิว่า โลกมนุษย์จะเป็นพิษไม่นิดไม่น้อย หรือเมียหลวงตามพบตบเมียน้อย จำจะคอยเปิดช่องลงมองดู งอแล้วมองเห็นสองหญิงชายไร้อาวุธ ไอ้เวทดูกันมานี่หน่อย มองเห็นสองหญิงชายไร้อาวุธ เข้าทำหยุดไม่กล้าอดสาวสู้ ได้มองเห็นว่าทั้งสองเป็นเนื้อเข้าเนื้อคู่ จึงเรียกเวสนุกันมาบัญชา เวสนุกันมานี่หน่อย โอ้ คารวะใต้เท้า เวสนุกัน ไม่ทราบว่าใต้เท้ามีเรื่องอะไรให้ผู้น้อยไปรับใช้ ตอนนี้โลกมนุษย์วุ่นวายยุ่งเหยิง จำนางเทพธิดาที่เราส่งไปจุติบนโลกมนุษย์ได้ไหม อ๋อ นางทิพคี ที่ถูกทำโทษเมื่อก่อนอยู่บนสวรรค์ ทำให้เทพบุตรรบราฆ่าฟันกันโดยใช้ความสวย นั่นแหละไปก่อเรื่องวุ่นวายในโลกมนุษย์อีกแล้วนะ ตอนนี้กำลังสู้รบปรบมือกันอยู่กับฟ้าชายศรีนรินทร์โอรสแห่งนครกำแพงทอง ทั้งสองเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่กัน แต่จะปล่อยมันสู้รบ ต่างคนต่างก็มีวิชาความรู้นะ ทิพคีก็ศิษย์หลวงพ่อสำนักวัดสัทธาธรรม องค์ชายศรีนรินทร์ก็เป็นลูกศิษย์ของฤาษีนกเค็ด ไอ้ฤาษีนกเค็ด ใช่ อดีตฤาษีนกเค็ดก็คือเทพบุตรบนสวรรค์นี่แหละ แต่ว่าทำผิดกฎของสวรรค์ กินเหล้าเมายาแอบทำเรื่องที่ไม่ดีนะ ผิดศีลผิดธรรม เราก็เลยให้ไปจุติบนโลกมนุษย์ ไปเป็นผู้ถือศีลรักษาศีล แต่ไปได้ ไปถือศีลไปเป็นฤาษีนกเค็ด ไปเป็นอลัชชีนะ ร่ำเรียนไสยเวทไสยศาสตร์เวทมนต์ดำ แต่ฟ้าชายก็เป็นลูกศิษย์ของไอ้ฤาษีนกเค็ดเนี่ย ต่างคนต่างก็มีวิชาความรู้ แล้วใต้เท้าจะให้แก้ไขยังไงไม่ทราบ ขอให้ใต้เท้ารับสั่งมาด้วย ผู้น้อยพร้อมที่จะปฏิบัติภาระ เวสนุกัน นำเอากลีบกุหลาบกามเทพนี้ไปโปรยปรายให้ทั้งสองคนนะ ไม่ว่าใครก็ตามมนุษย์ที่หน้าไหนก็แล้วแต่ได้รับกลีบกุหลาบกามเทพนี้ มันจะโกรธจะแค้นจะเกลียดกันสักแค่ไหนก็จะต้องหันมารักกัน ถ้าเช่นนั้นไม่มีปัญหา กลีบกุหลาบกามเทพนี้ กำโพรกกำรือออกมาโปรยหน้าโรงเวทีรำวงเตือนสาวสักที เอาไว้นางรำตามไม่เป็นย่าน หาเลือดไปดิ ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ของสวรรค์ กราบเท้าใต้เท้าลาแล้ว พูดเล่นนะ รับบัญชาอมรินทร์นี่ก็รีบลอยคว้า ไปโปรยบุปผามาลีให้มีผล กลีบกุหลาบกามเทพที่ลอยวนถูกหน้ามนต์กับฟ้าชายคลายโกรธา ลงจากฟ้าเพื่อพี่ศรีนรินทร์ ชมยุพินหลงเล่ห์เสน่หา ศรีนรินทร์ก็ถวิลหวังแต่กานดา ต่างตะลามาโอบกอดปลอดรักกัน ทิพอัคคีถึงวันที่จะมีผัว ต่อไปเราจะไม่รบ เราจะรักนะ ไม่รู้ ดูสิ ทิพอัคคีถึงคราวที่มีผัว ทูนหัวมาลืมตัวลืมอาย ศรีนรินทร์กอดเนื้อวินไหว สิ่งไรในกายก็มอบให้ชายเชย ชายกุมชายกอด ชายสอดวงแขน กอดกายหนูแน่นเนื้ออ่อนนอนใจ พอเถิดพี่ อัคคีไม่เคย บอกสามเชยถึงเจ็บแต่ไม่ตาย เมื่อรถใหม่ๆ พี่ขี่ไม่หยาบ รักซึมซาบถึงขั้นมันหวาน ข้าวใหม่ปลามันเหมือนวันแต่งงาน ถึงสิงคานจะจัดการวิวาห์ วิวาห์ตาหวานจัดการร่วมห้อง ข้าวของเงินทองในร่วมเลี้ยงเคียงหมอน หัวปีท้ายปีก็ต้องมีลูกอ่อน เชื่อเถิดหลอนตามคำมั่นสัญญา โอ้ แต่ตอนนี้พี่อดเปรี้ยว ไว้เขียวหวาน แต่ตอนนี้พี่อดเปรี้ยวไว้เขียวหวาน กลางดงดานพื้นดิน งอนี้เพิงหินผา ไอ้พี่สร้างนางไม้ควายเทวา ตลอดพวกสัตว์ป่าพี่นามันน่าอาย